ใกล้จะได้เวลาลงสนามแข่งขันแล้ว แต่ว่านักฟุตบอลสี่คนนี้เขายังทำภารกิจส่วนตัวไม่เสร็จเลยครับทุกคน เราจะต้องช่วยพวกเขาให้ได้ มาดูกันว่าพี่จะช่วยพวกเขาได้หรือเปล่า ก่อนรับชม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย แล้วพี่ก็จะช่วยนักฟุตบอลสี่คนนี้ได้ครับทุกคน กดไลค์กันหรือยังครับ ถ้ากดแล้วไปช่วยนักฟุตบอลสี่คนนี้ให้ได้กันเลย นี่ครับทุกคน เอ็มบัปเป้เขาปวดท้องเข้าห้องน้ำเขาปวดหนักมาก รีบพาเอ็มบัปเป้ไปเข้าห้องน้ำด่วนเลยจืบเรียบร้อยเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ไปลงสนามแข่งขันได้เลยเอ็มบัปเป้ ต่อไป พาวเวอร์น่าจะเป็นโปรตีนหรือเปล่าครับทุกคน นี่ไง โรนัลโดเขาออกกำลังกายอยู่ แต่ว่ายกดัมเบลไม่ไหว เอาโปรตีนมาให้โรนัลโดกินเลยชืบ รีบออกกำลังกายแล้วก็ไปลงสนามแข่งขันได้แล้ว ต่อไป นี่ไงครับทุกคน เทปพันสายไฟ เมสซี่เขาซ่อมไฟอยู่ แต่ว่าไฟบ้านเขารั่ว เอาเทปพันสายไฟไปพันสายไฟให้เมสซี่เลย ชืบเรียบร้อยซ่อมไฟเสร็จแล้วก็ไปลงสนามแข่งขันได้ ต่อไป นี่ครับทุกคน สายชาร์จโทรศัพท์ เนย์มาร์เขาแบตหมดครับทุกคน เอาสายชาร์จไปให้เนย์มาร์ชาร์จแบตโทรศัพท์เลยชืบเรียบร้อยรีบไปลงสนามแข่งขันได้